มาเรื่องแล้วครับ เกมแก้แค้นที่โลกต้องจารึก ตอนที่แล้วเราคุยกันว่า ยุโรปฉลาดมากที่งัดไพ่ตายเรื่องคว่ำบาตรอิหร่านขึ้นมาต่อรองกับทรัมป์แต่หารู้ไหมว่า ปูตินอ่านเกมขาดกว่านั้นเยอะล่าสุด รัสเซียกับอิหร่าน จับมือกันปัดฝุ่นเมกะโปรเจกต์ที่โลกลืมไปแล้ว นั่นคือการสร้างทางรถไฟสายมรณะที่จะเปลี่ยนแผนที่โลก นี่ไม่ใช่แค่ทางรถไฟธรรมดา แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่จะทำให้กลุ่ม BRICS กลายเป็นจักรวาลเศรษฐกิจคู่ขนานที่สมบูรณ์แบบไพ่ของยุโรปกลายเป็นแค่กระดาษเปล่าทันที และที่สำคัญ มันคือการประกาศสงครามกับ 3 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อเมริกายอมไม่ได้เด็ดขาด เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังว่า เกมแก้ลำของปูตินครั้งนี้ มันจะสั่นสะเทือนบัลลังก์ดอลลาร์ได้อย่างไรครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150 ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับยังมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economics Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องภาคต่อที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมครับ หลังจากที่ยุโรปพยายามจะเดินเกมเหนือชั้นใส่อเมริกา แต่กลับโดนรัสเซียตบหน้ากลับมาแบบไม่ทันตั้งตัวครับ ถ้ายังจำกันได้จากตอนที่แล้วนะครับ สถานการณ์มันตึงเครียดมาก ยุโรปโดนทรัมป์กันออกจากวงเจรจาสันติภาพยูเครน เลยต้องแก้เกมด้วยการขู่ว่าจะใช้ไพ่ตายเรื่องคว่ำบาตรอิหร่านรอบใหม่ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือต่อรองกับอเมริกา ให้กลับมาฟังเสียงของยุโรปบ้าง ตรรกะของยุโรปก็คือ อิหร่านต้องกลัวการโดนโดดเดี่ยวทางเศรษฐกิจ และอยากจะค้าขายกับยุโรปใจจะขาด ดังนั้นการคว่ำบาตรจึงเป็นภัยคุกคามที่อิหร่านต้องยอมสยบ นี่คือไพ่ใบเดียวที่ยุโรปมีอยู่ในมือเพื่อจะดิวกับทรัมป์แต่แล้ว รัสเซียก็เดินหมากสวนกลับแบบที่ไม่มีใครคาดคิดครับ ท่ามกลางข่าวใหญ่เรื่องสงคราม มีข่าวเล็กๆ ชิ้นหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป นั่นก็คือการที่รัสเซียกับอิหร่านประกาศจับมือกันอย่างเป็นทางการ เพื่อเร่งสร้างทางรถไฟส่วนที่ขาดหายไป ที่ชื่อว่าราชอัสตารา หลายคนอาจจะคิดว่า ก็แค่ทางรถไฟ มันจะไปสำคัญอะไร โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่า นี่ไม่ใช่แค่ทางรถไฟ แต่มันคือการวางศิลาฤกษ์ให้กับโลกใหม่ของจริง ทางรถไฟความยาวแค่ 162 กิโลเมตรเส้นนี้ คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก ที่เรียกว่าระเบียงการขนส่งระหว่างประเทศเหนือใต้ หรือ INSTC ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ INSTC คือเครือข่ายการขนส่งขนาดยักษ์ ที่เชื่อมมหาสมุทรอินเดียเข้ากับรัสเซีย และยุโรปเหนือผ่านทางอิหร่าน เส้นทางนี้มันสั้นกว่าการอ้อมไปผ่านคลองสุเอซถึง 40%และถูกกว่า 30%พูดง่ายๆก็คือ มันคือทางด่วนการค้าของโลกใหม่ ที่ไม่ต้องผ่านด่านเก็บทางผ่านของพี่ใหญ่ตะวันตก เลยแม้แต่ด่านเดียว โครงการนี้จริงๆ มีมา 20 กว่าปีแล้วครับ แต่ไปไม่ถึงไหน เพราะอิหร่านโดนคว่ำบาตรอยู่ ใครๆก็กลัวที่จะเข้าไปลงทุน แต่พอรัสเซียโดนคว่ำบาตรหนักๆจากสงครามยูเครน สถานการณ์มันก็พลิกเลยครับ สิ่งที่เคยเป็นความเสี่ยง ตอนนี้กลายเป็นความจำเป็น รัสเซียไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เลยทุ่มเงินกว่า 1.7 พันล้านดอลลาร์ เพื่อเร่งสร้างทางรถไฟเส้นนี้ให้เสร็จ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความย้อนแย้งของการคว่ำบาตรครับ มาตรการที่ออกแบบมาเพื่อลงโทษ กลับกลายเป็นตัวเร่งให้ศัตรูจับมือกันแน่นกว่าเดิม และทรงพลังกว่าเดิมอีก
พอภาพเป็นแบบนี้ไพ่ตายของยุโรปก็กลายเป็นไพ่โจ๊กเกอร์ในทันทีครับ การขู่ว่าจะคว่ำบาตรอิหร่านมันไร้ความหมายไปเลย เพราะอิหร่านไม่จำเป็นต้องง้อยุโรปอีกต่อไปแล้ว พวกเขามีทางออกทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งกว่า ผ่านการเชื่อมต่อกับมหาอำนาจในกลุ่ม BRICS อย่างรัสเซีย อินเดีย และจีน การค้าทั้งหมดสามารถเบี่ยงทิศไปทางเหนือและตะวันออกได้หมดทำให้การปิดล้อมจากตะวันตกกลายเป็นเรื่องตลกไปเลยครับ กลายเป็นว่านโยบายของยุโรปในสมรภูมิยูเครน กลับมายิงประตูตัวเองในสมรภูมิอิหร่านอย่างจังๆ แต่เรื่องมันใหญ่กว่านั้นครับเพื่อนๆ เพราะทางรถไฟสายนี้มันไม่ใช่แค่การแก้เกมยุโรป แต่มันคือการลั่นไกปืนประกาศสงครามกับอำนาจของอเมริกาใน 3 เรื่องที่เป็นเส้นตาย ที่อเมริกายอมไม่ได้เด็ดขาดครับ เส้นตายข้อที่ 1 การปลดล็อกโครงการนิวเคลียร์อิหร่าน เมื่ออิหร่านมีเกราะป้องกันทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งจาก INSTC แล้ว แรงจูงใจที่จะยอมเจรจาเรื่องนิวเคลียร์ก็น้อยลงไปทันที ตอนนี้อิหร่านเสริมสมรรถนะยูเรเนียมไปถึงระดับที่เกือบจะสร้างระเบิดได้แล้ว และสามารถผลิตยูเรเนียมสำหรับอาวุธนิวเคลียร์ได้เป็น 10 ลูกในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ทางรถไฟสายนี้ได้มอบทางเลือกระหว่างการยอมจำนนหรือการโดนถล่มให้กลายเป็นการท้าทายและเติบโตไปพร้อมกับเพื่อนทำให้การทูตของตะวันตกแทบจะเป็นอัมพาตครับ เส้นตายข้อที่ 2 การโจมตีระบบเปโตรดอลลาร์ นี่คือจุดตายของอเมริกาเลยครับ ในอดีตใครก็ตามที่พยายามจะเลิกขายน้ำมันเป็นเงินดอลลาร์ จุดตายไม่สวยสักราย ทั้งซัดดัมฮุเซนที่เปลี่ยนไปใช้เงินยูโรแล้วก็โดนบุก หรือกาดาฟีที่วางแผนจะสร้างโกดีนาแล้วก็เกิดสงครามกลางเมือง แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปครับ เพราะ INSTC คือการสร้างท่อส่งพลังงานทางบก ที่เชื่อมผู้ผลิตรายใหญ่อย่างรัสเซียและอิหร่าน เข้ากับผู้บริโภครายใหญ่อย่างอินเดียและจีนโดยตรง พวกเขาสามารถซื้อขายน้ำมันและก๊าซกันได้ด้วยเงินสกุลท้องถิ่นเลย ไม่ต้องผ่านทะเล ไม่ต้องผ่านดอลลาร์ นี่ไม่ใช่การท้าทายรายบุคคล แต่เป็นการท้าทายทั้งองคาพยพของกลุ่ม BRICS ซึ่งมันใหญ่เกินกว่าที่อเมริกาจะจัดการได้ง่ายเหมือนในอดีต และเส้นตายข้อที่ 3 การสร้างจักรวาลการเงินคู่ขนาน หรือ de-dollarization ถ้า INSTC คือฮาร์ดแวร์ หรือโครงสร้างทางกายภาพ ซอฟต์แวร์ที่จะมาขับเคลื่อนมันก็คือระบบการเงินของกลุ่ม BRICS ที่กำลังเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็น BRICS Pay ที่จะมาแทนระบบ SWIFT การค้าขายกันเองด้วยสกุลเงินท้องถิ่น ที่ตอนนี้พุ่งไปเกือบ 90%แล้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่ธนาคารกลางของกลุ่ม BRICS แห่กันซื้อทองคำอย่างบ้าคลั่งมา 3 ปีซ้อน นักวิเคราะห์อย่างโซแทนโพซาเรียกสิ่งนี้ว่า Bretton Woods 3 คือการกลับสู่ระบบที่เงินจะถูกค้ำประกันด้วยสินค้าโภคภัณฑ์จริง ๆ อย่างทองคำไม่ใช่เงินกระดาษที่พิมพ์ออกมาได้เรื่อยๆ เหมือนดอลลาร์ ทางรถไฟสายนี้คือเส้นทางขนส่งสินค้าโภคภัณฑ์ และทองคำคือสินทรัพย์ที่ใช้ค้ำประกันการซื้อขายเหล่านั้น มันคือระบบนิเวศที่สมบูรณ์แบบ และเป็นอิสระจากตะวันตกโดยสิ้นเชิง เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า การต่อสู้ในสมรภูมิภูมิรัฐศาสตร์โลก มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะครับ การเดินหมากเพียงครั้งเดียวของรัสเซีย สามารถทำให้ไพ่ทั้งกระดานของยุโรปไร้ค่า และยังเป็นการรุกคืบเข้าไปในแดนอันตรายของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ทางรถไฟราชอัสตารา จึงเป็นมากกว่าเหล็กและหมอนรางรถไฟ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการกำเนิดระเบียบโลกใหม่ ที่ขับเคลื่อนโดยขั้วอำนาจตะวันออกอย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะสร้างความผันผวนอย่างมหาศาล แต่ในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอครับสำหรับนักลงทุนอย่างเรา การเข้าใจภาพใหญ่เหล่านี้ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรามองเห็นทิศทางของเงินทุนในอนาคต ว่ามันจะไหลไปทางไหน และสินทรัพย์ใดจะกลายเป็นหลุมหลบภัยที่แท้จริง ในยุคที่โลกกำลังลุกเป็นไฟ
สรุปอีกครั้งนะครับ รัสเซียแก้เกมยุโรป ที่พยายามจะใช้การคว่ำบาตรอิหร่าน เป็นเครื่องมือต่อรองกับอเมริกา ด้วยการเดินหน้าสร้างทางรถไฟสายรัช อัสตรา ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของระเบียงการค้า INSTC
โครงการนี้ทำให้ไพ่คว่ำบาตรของยุโรปไร้ความหมายไปในทันที เพราะมันได้สร้างเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจที่กันการคว่ำบาตรให้อิหร่านสามารถเชื่อมต่อกับรัสเซีย อินเดีย และจีนได้อย่างสมบูรณ์ แต่ที่ร้ายแรงกว่านั้นคือ ทางรถไฟสายนี้ได้กลายเป็นเครื่องมือที่ท้าทายอำนาจของสหรัฐใน 3 ประเด็นที่เป็นเส้นตายคือ ปลดล็อกให้อิหร่านเดินหน้าโครงการนิวเคลียร์ได้ง่ายขึ้น โจมตีระบบเปโตรดอลลาร์โดยตรง ผ่านการค้าพลังงานนอกระบบดอลลาร์ และเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำหรับระบบการเงินคู่ขนานของ BRICS ที่กำลังจะมาแทนที่ระบบเดิม นี่คือการเปลี่ยนผ่านสู่โลกหลายขั้วอำนาจของจริง ที่นักลงทุนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด สันติคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ และวันนี้สันติมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรรักมาฝากเพื่อนๆ ที่เป็นสายล่าสินทรัพย์ หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้ว นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุน คัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึกสำหรับโลกอนาคต คลิกสมัครสมาชิกห้องเรียนนักลงทุน ที่คุณจะได้เข้าถึง Research บทวิเคราะห์หลักแสน ในราคาแค่ 450 บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัว เพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจคลิกสมัครที่ข้างปุ่ม Subscribe เลยนะครับ มาร่วมรู้ทันโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้สันติต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับยังมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ